รักก็คือรัก หลงก็คือหลง สอบถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย คือน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนค่ะ พบกันอีกเช่นเคย ในชั่วโมงวิชาภาษาไทย กับคุณครูกิติภาเอมรัตน์วันนี้เปิดตัวมาด้วยเพลงวานเกยตื้น รักก็คือรัก หลงก็คือหลง จะบอกอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะคะ หากผู้ชายคนหนึ่งจะบอกความรู้สึกให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาคำว่ารักก็คือรัก หลงก็คือหลง มาลงในคำตอบของข้อสอบคุณครูแล้วก็ไม่ได้คะแนนอย่างแน่นอนค่ะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องดูในพจนานุกรมนะคะ ว่ารักหมายถึงมีใจผูกพันด้วยความห่วงใย ส่วนคำว่าหลงคำเดียวหมายถึงสำคัญผิดหรือเข้าใจผิดนั่นเองนะคะ หรือถ้าจะบอกคำว่าหลงไหลก็หมายถึงคลั่งไคล้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น หลงไหลนักร้อง แบบนี้ถึงจะถูกต้องและได้คะแนนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนทำความเข้าใจกับเทคนิคการทำแบบทดสอบเรื่องการใช้พจนานุกรมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนหลักการใช้พจนานุกรมกันก่อนเลย หลักการเรียงคำในพจนานุกรมนะคะ หนึ่ง เรียงตามรูปพยัญชนะตัวแรกของคำศัพท์ตามลำดับการเรียงอักษรไทย ก็คือตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยมีการแทรกตัวรึ รือ หลังรอเรือ และลึลือ หลังลอลิงนั่นเองค่ะ สอง พจนานุกรมจะเรียงคำศัพท์ตามรูปพยัญชนะที่อยู่ตัวแรกของคำ สาม คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวเดียวกัน พจนานุกรมจะเรียงลำดับคำจากอักษรตัวถัดไป เช่น งด งบ งม สี่ ค่ะ คำที่พยัญชนะเหมือนกัน ถ้ามีสระต่างกัน พจนานุกรมจะลำดับคำจากสระ โดยสระไม่ได้ลำดับตามเสียง แต่ลำดับตามรูปสระ ดังนี้ค่ะ หลักการข้อที่ห้าค่ะ คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ และตามด้วยพยัญชนะ จะเรียงอยู่หน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แล้วตามด้วยสระ เช่น คำว่ายก มาก่อนคำว่ายาย หรือคำว่ากด จะมาก่อนคำว่ากินนั่นเองค่ะ ข้อที่หกค่ะ คำที่พยัญชนะเหมือนกัน สระเหมือนกัน และไม่มีรูปวรรณยุกต์จะเรียงไว้หน้าคำที่พยัญชนะเหมือนกัน สระเหมือนกัน แต่มีรูปวรรณยุกต์ เช่น คำว่าตำจะมาก่อนคำว่าต่ำ คำว่าดามจะมาก่อนคำว่าด้าม หรือคำว่าเสียงจะมาก่อนคำว่าเสี่ยงนั่นเองค่ะ หลักการข้อที่เจ็ดค่ะ การเรียงคำที่เป็นนามย่อยของนามหลัก พจนานุกรมจะจัดเรียงไว้ต่างหาก ขึ้นอยู่ว่าพยัญชนะตัวแรกของนามย่อยอยู่ในหมวดใด ก็จะไปจัดเรียงไว้ในหมวดนั้น เช่น แก้มช้ำ เป็นนามย่อยของปลา ชื่อปลาแก้มช้ำนะคะ พจนานุกรมจะไม่จัดไว้ในหมวดปอปลา แต่จะไปเรียงไว้ในหมวดของกอไก่ หลักการข้อที่แปดค่ะ คำที่เป็นลูกคำของคำแม่ จะจัดไว้ใต้คำแม่ เช่น พ่อเป็นคำแม่จะมีลูกคำจัดเรียงลำดับได้ดังนี้ พ่อขุน พ่อครัว พ่อคุณ พ่อเจ้า พ่อพวงมาลัย พ่อพันธุ์ พ่อเรือน พ่อเลี้ยง เป็นต้น ต่อไปหลักการข้อที่เก้านะคะ คำย่อที่ใช้ในพจนานุกรม มีหลักการใช้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตัวย่อในวงเล็บท้ายบทนิยาม จะบอกที่มาของคำว่าเป็นภาษาของชาติใด ดังตัวอย่างต่อไปนี้เลยนะคะ สอง ตัวย่อหน้าบทนิยาม จะบอกชนิดของคำ เขียนโดยไม่ใส่วงเล็บ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ และสามนะคะ คำย่อในวงเล็บจะบอกลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่ง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ และนี่คือหลักการใช้พจนานุกรมนะคะ
มาเริ่มดูเทคนิคแล้วก็หลักการทำแบบทดสอบเรื่องการใช้พจนานุกรมกันค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อใดเรียงคำได้ถูกต้องตามหลักพจนานุกรม กอไก่ ใคร เคือง โคจร ขอไข่ เจ้าชู้ จำปี จิปาถะ คอควาย กระแบก กะทิ กล่อม งองู ขบวน ของขวัญ ข้าวตอก ในแต่ละข้อก็จะมีพยัญชนะต้นที่เป็นตัวเดียวกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเรียงตามลำดับของพยัญชนะตัวถัดไปแล้วก็รูปของสระนั่นเองค่ะ ซึ่งกอไก่ เอาสระไอไม้มลายขึ้นมาก่อนถือว่าผิดนะคะ เพราะว่าสระไอไม้มลายเนี่ยเป็นรูปสระสุดท้ายเลยนะคะ ต่อไปขอไข่นะคะ เจ้าชู้มาก่อนจำปี นี่ก็ถือว่าผิด เพราะว่าสระอำก็ต้องมาก่อนสระเอานั่นเองนะคะ คอควายค่ะ กระแบก กะทิ กล่อม อันนี้ก็ถือว่าผิดนะคะ เพราะว่ารูปของสระอะมาก่อน จริงๆแล้วควรจะเป็นคำว่ากล่อมนะคะ มาอันดับแรกนะคะ ซึ่งข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คืององูค่ะ มีขบวนนะคะ ไม่มีรูปของสระเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าของขวัญ และสุดท้ายก็คือข้าวตอกนั่นเองค่ะ
ข้อสองนะคะ ข้อใดเรียงคำได้ถูกต้องตามหลักพจนานุกรม ข้อนี้พิจารณาเหมือนกับข้อหนึ่งค่ะ กอไก่นะคะ ชุมสาย เชิงเทียน เชือก ข้อนี้สระอุ สระเออ แล้วสระเอือ ถือว่าเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะนักเรียน ขอไข่ค่ะ พิจารณาขอไข่ว่าผิดตรงไหน ต้องเริ่มจากไม้หันอากาศนะคะ คำว่าตั้งฉายมาก่อน ตามด้วยตะกร้อ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้าย ส่วนคอควายนะคะ แท็กซี่ แล้วต้องเป็นโทงเทงก่อน เพราะว่างองูมาก่อนสอเสือนะคะ แล้วค่อยเป็นโทสะ ข้ององูนะคะ นิติ โนรี แล้วค่อยเป็นเนื้อเยื่อค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อใดให้ความหมายของคำที่ปรากฏในพจนานุกรมไม่ถูกต้อง กอไก่ เลิก คำที่เลิกใช้แล้ว ขอไข่วิทยา คำที่ใช้ในวิทยาการสมัยใหม่ คอควายปาก คำที่ใช้เป็นภาษาปาก งองูสรีระ คำที่ใช้ในวิชาสรีระวิทยา ข้อนี้นะคะ ตอบข้ออื่นไม่ได้เลยนอกจากขอไข่นะคะ เพราะว่าวิทยาในที่นี้เป็นคำที่ใช้ในวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่คำที่ใช้ในวิทยาการสมัยใหม่นะคะ ไปต่อกันในข้อที่สี่ค่ะ จากข้อมูลข้างต้นนะคะ ไม่ได้บอกสิ่งใด ข้อมูลข้างต้นหมายถึง ข้อความสีแดงนะคะ ไม่ได้บอกสิ่งใดนะคะ กอไก่ชนิดของคำ ขอไข่การสร้างคำ คอควายการใช้คำ งองูการอ่านคำ เริ่มจากขยุมนะคะ ในวงเล็บนะคะ เป็นการบอกถึงลักษณะของการอ่านคำนะคะ ส่วนนอหนูจุดเป็นลักษณะของคำนามนะคะ ตามด้วยโบในที่นี้หมายถึงคำโบราณนะคะ สอเสือก็คือคำสรรพนาม ที่เป็นขยม ฉัน ซึ่งเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ ฉะนั้นเราก็บอกถึงลักษณะของชนิดของคำ การใช้คำ รวมถึงการอ่านคำ แต่ไม่ได้บอกถึงหลักการสร้างคำนะคะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองค่ะ
ข้อ ห้า คำที่ควรเติมลงในช่องว่าง คือข้อใด กอไก่จงกรม ขอไข่ธรรมาสน์ คอควายงบดุล งองูซาบซึ้ง เรียนสังเกตนะคะ ทัศนะขึ้นต้นด้วยทอทหาร ต่อจากทอทหารควรที่จะเป็นตัวใด แล้วตามด้วยบริหาร แล้วก็มีคำว่าผิวนะคะ เป็นการเรียงคำในพจนานุกรม คำที่ถูกต้องก็คือคำว่าธรรมาสน์นั่นเอง ซึ่งทอทหารแล้วก็ตามด้วยทอธง ตามด้วยบอใบไม้ แล้วก็ผอผึ้งถึงจะถูกต้องนะคะ ไปต่อกันที่ข้อ หก กันเลยค่ะ คำที่กำหนดให้เรียงลำดับตามพจนานุกรมได้อย่างไร นี้นักเรียนสังเกตนะคะ มอม้าขึ้นต้นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทีนี้มาสังเกตว่าคำใดไม่มีรูปของสระ นั่นก็คือมองโกเลียนะคะ ซึ่งมองในที่นี้นะคะ ไม่มีรูปสระมีแต่มอม้าและตามด้วยออ่างนะคะ ต่อไปก็ควรที่จะเป็นรูปของสระไม้หันอากาศมาก่อน นั่นก็คือมัลลิกา แล้วก็ตามด้วยคำว่ามุทิตานั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ ไปต่อกันที่ข้อ เจ็ด ค่ะ ปรีชา ตะเพียน เพลง นาพี ถ้าเปิดพจนานุกรมเราจะพบคำใดก่อน แน่นอนค่ะ ถ้าเรียงตามลำดับของพยัญชนะนะคะ ต่อเต่าจะต้องมาก่อนพยัญชนะตัวอื่นๆ ฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบข้ออื่นไม่ได้เลย นอกจากคำว่าตะเพียนนะคะ ซึ่งก็คือข้อกอไก่นั่นเอง ถูกต้องค่ะ
ไปต่อกันที่ข้อแปดเลยนะคะ คำใดมีที่มาจากภาษาบาลี ข้อนี้เรารู้หลักการนะคะของคำที่มาจากภาษาต่างๆนะคะ นั่นก็คืออักษรย่อที่อยู่ในวงเล็บท้ายบทนิยามนะคะ ฉะนั้นแล้วคำว่าภาษาบาลีเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาปาลินะคะ ซึ่งก็หมายถึงปอปลาจุดในวงเล็บนั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ ส่วนข้อกอไก่จอจานจุดในวงเล็บหมายถึงภาษาจีนนะคะ ขอไข่ ขอไข่จุดในที่นี้หมายถึงคำที่มาจากภาษาเขมร และคอควายนะคะ ออ่างจุด หมายถึงคำที่มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ข้อเก้าค่ะ ข้อใดต่อไปนี้เขียนถูกต้องทุกคำ
มาพิจารณาไปทีละข้อพร้อมๆกันเลยนะคะ กอไก่ค่ะ มีคำที่เขียนผิดคือคำว่าปศุสัตว์นะคะ ซึ่งสัตว์ในที่นี้จะต้องเป็นตัววอแหวนการันนะคะ ต่อไปนะคะ ขอไข่คำว่าบุฟเฟ่กับคอนเสิร์ต คำที่ผิดก็คือบุฟเฟ่จะต้องมีต่อเต่าการันนั่นเองค่ะ คอควายนะคะ คำว่า กระทิผิด จริงๆแล้วจะต้องเขียนว่ากะทินะคะ ส่วนคำที่ถูกต้องก็คือคำว่าสะพรั่งกับคำว่าสหาย ต้องเขียนตามรูปแบบการเขียนแบบนี้เลยนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูนั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่สิบค่ะ ข้อใดไม่ใช่ความหมายของคำว่ากะทันหันที่ระบุในพจนานุกรม กอไก่ทันที ขอไข่ทันใด ขอควายจวนแจ งองูปัจจุบันทันด่วน ข้อนี้หากพิจารณาแบบไม่ลงลึกนะคะ นักเรียนอาจจะไปลงคำตอบที่ข้อคอควายก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ หากเราไปเปิดดูในพจนานุกรมนะคะ ข้อนี้นะคะคำว่ากระทันหันหมายถึงทันใด ปัจจุบันทันด่วน จวนแจนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าทันทีไม่ได้มีระบุไว้ในความหมายของคำว่ากระทันหันเลย ฉะนั้นแล้วข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเองค่ะนักเรียน มีใครตอบถูกได้ถึงสิบข้อไหมคะ ปรบมือให้เลยค่ะ ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยนะคะ เราไปฝึกฝนเพิ่มเติมในการศึกษาคำจากพจนานุกรม แล้วเราก็จะเก่งเท่าๆเพื่อนค่ะเด็กๆ
สำหรับเทคนิคของการทำแบบทดสอบเรื่องการใช้พจนานุกรมก็จะมีประมาณนี้นะคะ เป็นเรื่องของการนำคำนะคะในพจนานุกรมมาเรียงลำดับก่อนหลังนะคะ การใช้พจนานุกรม แล้วก็ยังมีเรื่องของการอ่านแล้วก็การเขียน ซึ่งเหล่านี้มีระบุไว้ในพจนานุกรมแล้วทั้งนั้นนะคะ เรื่องที่คุณครูเป็นห่วงมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการเขียนและเรื่องของความหมายของคำต่างๆนั่นเองค่ะ คุณครูไม่สามารถที่จะนำมาสอนนักเรียนได้ทั้งหมดนะคะ ด้วยชั่วโมงเวลาที่จำกัด นักเรียนลองทำแบบทดสอบเองอีกสักห้าข้อนะคะ ทำแบบไม่เปิดพจนานุกรม งานนี้ต้องซื่อสัตย์ต่อตนเอง สำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ